มาสกิดให้ผมเข้ามาหาปู่ผมรู้สึกว่าสิมีเลขปรากฏที่องค์ปู่งวดประจำวันที่หนึ่งนะปู่เด้อเดือนตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยตัวแรกครับ มาแล้วครับ ปู่เทพนิมิตแห่งเลขเก้าวัดป่าเทพนี่ครับให้นะครับเป็นเลขเก้านะครับเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ เมื่อนี้เนาะครับเนาะผมก็ได้ มีโอกาสครับผ่านมาทางวัดป่าเทพนิมิตครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งมาทุกครั้งนะครับเนาะ ผมก็ได้มากราบนมัสการครับปู่เทพนิมิตครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับซึ่งปู่ก็เคยให้เขามาทั้งหมดสิบงวดครับเนาะงวดที่สิบเอ็ดผมก็ได้ทายทำให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาแล้วครับ แต่วันนี้นะครับเนาะวันนี้ครับ ผม ฝันครับเมื่อคืนนี้ครับ แปลกประหลาดมากครับ มัน มีอะไรไม่รู้คล้ายๆมาสะกิดครับว่าให้ผมเข้ามาหาปู่อีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้คือเรื่องจริงในความฝันนะครับเนาะ ไม่รู้ว่ามีอะไรสะกิดให้เข้ามาหาปู่วันนี้ครับทั้งๆที่ผมเข้ามาหาแล้วนะครับเนาะแต่มาหาวันนี้ไม่เจอหลวงตาครับ ไม่เจอหลวงตา หรือว่าวันนั้นผมไม่ได้ส่องตัวเลขในองค์ปู่ครับ อาจจะเป็นแค่ เลขธูปจากหลวงตาและก็เลขไหนะครับเนาะเอาละครับวันนี้ครับผมจะมาส่อง ตัวเลขจากปู่ครับ เพราะว่าครับ ก็ได้มีชาวบ้านนะครับเนาะเคยถูกรางวัลที่หนึ่งกับปู่ คือชาวบ้านผักขะนี่นะครับงวดที่ออก แปดแปดครับจำได้ครับคือสามแปดแปด ถือว่าเป็นบุญและวาสนาของเพิ่นนะครับเนาะอ่ะครับตามมาครับ อยู่ไหมครับไม่อยู่นะครับเนาะผมมาของวดที่แล้วไม่อยู่ครับ ครับผมชมครับสาธุเด้อสาธุ มันนี้ผู้ขา เขามากราบปู่ ซึ่งผู้ขาเมื่อคืนนี้ ก็ได้ฝันว่าได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมาสถิต ให้เขามาพบมาพอปู่ ลูกก็บ่ได้มาลบหลู่เด้อปู่เด้อ ลูกก็เว้าตามความฝันปู่สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิ สังเกตตัวเลขจากองค์ปู่นะครับเนาะ ว่าปู่เทพนิมิต งวดประจำวันที่หนึ่งครับ เดือนตุลาคม ปีหกแปดครับ ปู่จะปรากฏตัวเลขให้เห็นหรือไม่ครับท่านผู้ชมครับ มาสังเกตด้วยกันนะครับเนาะ มายำนี้ก็คือเห็นแต่สามแปดหกครับสาม ใช่ไหมครับ เห็นเป็นแปดหกหรือว่าสามหกครับ ปู่เอ้ยปู่ ท่านปู่ที่ให้เห็นตัวเลขก็จง นิมิตตัวเลขให้ปรากฏที่องค์ปู่ ให้ชัดๆนะปู่เด้อ สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับผมขออนุญาตส่องนะครับเนาะ มองมาทางนี้รู้สึกว่าจะเป็น แปดหกหรือว่าสามหก สามแปดหกบ่ เดี๋ยวนะครับเด้อ เจ็ดแปดหกหรือว่าสามแปดหกครับใจเย็นๆครับเนาะ เอาละครับที่ผมเห็นครับเป็น สาม สามแปดหกครับสามแปดหกนะครับเนาะตรงราวนมปู่ครับเป็นสามแปดหก เอาละครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยเป็นแน่มากครับคือยัง สองสามหกครับ สามแปดหกจริงๆด้วยครับท่านผู้ชมครับ เอาละปู่เอ้ยปู่ ปู่สิให้ตัวได้ก็ขอ เนรมิตให้ปรากฏให้เห็นตรงองค์ปู่ด้วยเถิดสาธุสาธุ ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้น่าจะเป็น สามเจ็ดหรือไม่ครับหรือว่าเจ็ดแปดป๊าดครับท่านผู้ชมครับ ตรง นั่นครับเนาะ เป็นห้า เจ็ดแปดครับห้าเจ็ดแปด ใช่ไหม แต่ว่าเจ็ดแปดชัดเจนมากครับตรงตรงราวนมปู่ฝั่งฝั่งขวามือเราเนาะฝั่งขวามือ เจ็ดแปดนี่ชัดเจนมากครับ หรือว่าปู่จะให้เป็น เจ็ดแปด แต่ตรงหน้าเป็นห้าครับห้า เจ็ดแปดครับห้าเจ็ดแปด ฝั่งนี้เป็นสามแปดหกเอา ปู่ก็ให้บ่คือกันทำไม หรือปู่จะให้พิจารณาทั้งสองฝั่งบ่ ฝั่งนี้เป็นห้าเจ็ดแปดฝั่งนี้เป็น สามแปดหก เอาให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาเอาละครับ เห็นยังไงก็พูดไปตามนั้นนะครับเนาะเห็นยังไงก็พูดไปตามนั้น ย้ำครับฝั่งนี้สามแปดหกฝั่งนี้ห้า เจ็ดแปดครับ ห้าเจ็ดแปด แสดงว่าปู่คนให้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขสามตัวนะครับเนาะเป็นเลขสามตัว เอาละครับท่านผู้ชมครับ เมื่อเห็นชัดเจนนะครับแสดงว่าปู่ให้เนาะครับเนาะ อ่า ก่อนอื่นนะครับเนาะผมก็จะได้ ขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวจากไหปู่อีกครั้งหนึ่งครับ จะขอจากท้าวเวสสุวรรณนะครับเนาะท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งวันนี้ หลวงตากับอยู่ครับครับก่อนสิ ขอโชคขอลาภจากไหปู่นะครับเนาะเดี๋ยวผมสิเข้าไปทำบุญตามมาครับ ก่อนที่จะ ไปขอ เลขจากไหท้าวเวสนะครับเนาะ เม็ดเดียวครับเม็ดเดียวจาก ปู่ท้าวเวสครับ ผมก็สิไปขอทำบุญ นะครับเนาะ ให้กับทางวัด สาธุสาธุผู้ขา ก็ได้มาทำบุญ เพื่อหวังบุญและกุศล ที่สำคัญคือหวังโชคหวังลาภกับเปิดโชคเปิดลาภให้ผู้ขาเนี่ยเด้อสินำไปฝากไปตอน เอฟ ซี ท่านผู้ชมสาธุสาธุ อ่ะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมาเลือกถาดแล้วครับเนาะ ว่าจะเอาถาดไหน อ่ะ เอาโชคเอาลาภไปฝากท่านผู้ชมครับเอาละครับขอเป็นถาดนี้ก็แล้วกันนะครับเนาะขอเป็นถาดนี้ก็แล้วกัน อ่าครับท่านผู้ชมครับ ตามมาเลยครับตามมาเลย จังไดขมาเนาะครับเนาะก็สิได้ขอ โชคขอลาภเอาไปฝากเอาไปตอน เอฟ ซี ท่านผู้ชมเลยครับ งวดประจำวันที่หนึ่งนะครับเนาะผมในนาม ตัวแทน เอฟ ซี ครับชินบาร์เบอร์ครับ สิเขียนอย่างนะครับผ้าผ้ายืดนะครับเนาะ ผ้ายืด อ่า ครับตามมาครับ มันดีหลวงพ่อ กับโบยูหลวงตากับโบยูครับมา ไม่อยู่ก็ทำบุญได้นะครับเนาะ ขอโชคขอลาภกันเลยครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับตรงนี้แหละครับ มันนี่ก็คือสิบรินิมนต์หลวงพ่อ อ่ะมาจุดธูปให้แล้วครับเนาะ อ่านี่ครับเป็นธูป ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะปึ๊บดอกกุหลาบ นะ จุดธูปเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ จุดธูปขอโชคจากปู่เลยครับ อึ๊บว้า ติดบ่นอ ว้า ไม่ติดครับคุณผู้ชมครับ ร้อนนะครับ เทียนก็บ่ติดนะครับเนาะเทียนก็ไม่ติด อาจจะโดนฝนนะครับท่านผู้ชมครับ ติดนะครับท่านผู้ชมครับ ธูปอาจจะไม่ช้าหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนครับอากาศมันชุ่มชื้น อ่ะยังไงปู่ก็ให้ติดแล้วครับท่านผู้ชมครับป้าเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ อ่ะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาสวดคาถา อ่ะ บูชาท้าวเวสสุวรรณด้วยกันนะครับเนาะจุดธูปเก้าดอกและกุหลาบแดง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายะขะพันตาภัททปุริโตเทสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะสาธุสาธุ ครับคุณผู้ชมครับ ปักธูปไว้ตรงนี้นะครับเนาะ อึ๊บ นี่เป็นธูป สี่ท่านดูครับครับท่านผู้ชมครับ ผมจะขออนุญาตนะครับเนาะผูกผ้าแดงครับผมแนะนำตัวแทนชินบาร์เบอร์นะครับเนาะมาขอโชคขอลาภเอาไปฝากกับตอนท่านผู้ชมครับ งวดประจำวันที่หนึ่ง ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ เดือนตุลาคมปีพศหกสิบแปดสาธุสาธุปู่ ปังปังนะปู่เด้อ สาธุสาธุปู่ วันนี้ผู้ขาได้เดินทางเขามาหาปู่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งวันนี้ครับผมเข้ามากะ ไม่เจอกับหลวงตานะครับเนาะ ผมก็ขออนุญาต จุดธูปโชคลาภจากปู่ ปู่เอ้ยปู่ ถ้าหากว่าปู่สิหายตัวใดเด้อปู่ว่าดี อ่ะก็ขอให้ปู่ จงดลบันดาลเด้อปู่เด้อ เจ้าหน้าที่ที่อยู่กองสลากปู่ บอกว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่เมยิ่งหรือว่าผู้ชายปู่ ก็ขอให้ปู่ จงเสกโชค เสกลาภลงให้ถูกขอสามตัวตรงๆนะปู่เด้อ ขอสามตัวตรงๆงวดที่ สิบเอ็ดปู่งวดที่สิบเอ็ด เอาละครับมาลุ้นกันละครับว่าสาธุ เลขธูปของปู่เทพนิมิตครับ อ่ะแล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณทั้งสองตน คอยเป็นอารักขา คอยเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางให้ว่าเพื่อจะให้ตัวใดครับงวดที่สิบเอ็ดนะครับเนาะ อ่ะ มาดูกันครับซึ่งโค้งแรกผมก็ขอไปนะครับวันนี้มาขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าปู่จะให้ตัวไหนครับ อ่ะตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมา วันนี้ก็ไม่ได้นิมนต์หลวงตามาจุดธูป หลวงตากับโบอยู่เนาะ อ่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หลวงตาก็ไปโรงเรียน
ปุเพวะสันนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนวาเอวันตังชัยเตเปมังอุปลังวิถุตเกจักปุเพวะสันนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนวาเอวันตังชัยเตเปมังอุปลังวิถุตเกจักปุเพวะสันนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนวาเอวันตังชัยเตเปมังอุปลังวิโถตเกจักขอเขาสามตัวตรงๆเด้อปูเด้อ ไข่มันคืองวดที่แล้วปูสามตัวตรงๆงวดที่แล้วสี่
แมน
หกหกหรือว่าหกสี่หกครับงวดนี้จะเป็นตัวไหนนั้นครับห้ามกระพริบตาห้ามกระพริบตาครับ อ่า
สาธุสาธุเลยสาธุ
เอาละครับ ผมสิเสียบไปบนนี้ครับตรงหน้า ธูปเก้าดอกครับตรงหน้าธูปเก้าดอกเอาละครับสาธุเด้อรวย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  ครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะมาลุ้นเลขธูปนะครับเนาะ ผมสิไปขอโชคลาภจากไหปูครับเป็นเลขสองตัวนะครับเนาะ เม็ดเดียวจริงๆครับเม็ดเดียวจริงๆอ่ะ ยังไงก็ถือว่าให้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาก็แล้วกันครับ เข้าไม่เข้าผมก็ไม่รู้ครับแต่ที่แน่ๆการันตีแล้วเข้ามาสิบงวดซ้อนนะครับเนาะอ่ะสับเปลือเฮาบาน หน้าที่สำคัญเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวเด้อปูเด้อ อ่ะ
เออท้าวเวสสุวรรณเลย
ซึ่งมื้อนี้ก็ หลวงตากับบ่ได้มาเคาะกะโหลกกะลาให้เนาะครับเนาะ
ลูกหลานเออเออ เออ
กะโหลกกะลากับบ่ได้มาเคาะให้ละมื้อนี้
พระพุทธเจ้าใหญ่เทนิมิตสาธุสาธุสาธุไว้ดลบันดาลเด้อ
อืม พุ่นละผมสิให้ ปู่เทพนิมิตนะครับมาเคาะกะโหลกกะลาให้ครับ ปู่เอ้ยปู่บาท มาเที่ยวนี้คือเที่ยวที่สอง มาตามความฝัน จังไดผมก็ได้แวะมาทางนี้ และเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่ามีอะไรสักอย่าง บ่ว่าสิเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอียงผมก็บ่ฮู้ มาสะกิดให้ผมเข้ามาหาปู่ผมรู้สึกว่าสิมีเลขปรากฏที่องค์ปู่ก็ ปรากฏจริงๆซึ่งโค้งแรกผมมายัง ไม่เห็นเลขปรากฏที่องค์ปู่เลยปัดนี้ลูกก็ได้เห็นแล้ว อ่ะลูกสิขอเป็นเลขสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งนะปู่เด้อเดือนตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปู่ฮะสักไปเลยเข้าบาท ฮะได้แน่นอนละอ่ะมาพี่เฮาถือมาพี่ปุ่มมา อึ๊บอ่า ฮ่า
ถ้ามันเขาก็คักนะ อันนี้ป่วย
เม็ดเดียวจริงครับท่านผู้ชมครับเม็ดเดียวจริงๆงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับเนาะตุลาคมปีหกแปดเม็ดเดียวเม็ดเดียวปู่
แม่น
ปุเพวสนิวสนะปัจจุปนหิเตนวเอมตงเชติเปมังอุปลังทุกิจปุเพวสนิวสนะปัจจุปนหิเตนวเอมตงเชติเปมังอุปลังทุกิจปุเพวะสนิวสนะปัจจุปนหิเตนวเอมตงเชติเปมังอุปลังทุกิจสาธุสาธุเอาละปูบานี่ถ้าหากว่าปูสิให้ตัวใดก็ขอให้ปู จงยิบโชคยิบลาภใส่มือลูกมือหลานนะปูเด้อตัวแรกครับท่านผู้ชมครับตัวแรก อ่ะ มาลุ้นกันแล้วครับปูเอ้ย ถ้าหากว่าเข้าอีกปู ลูกขอบนบานสารกล่าวไว้ว่าจะมาร้องเพลงถวายปูอีก
แม่น ครับ
ปูอยากได้จักเพลงกับมาเข้าฝัน อยากได้แดนเซอร์จักคนกับบอกผู้ขามานะปูเด้อ ลูกสิมาล่ำถวายให้ปูฟังสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับตัวแรกครับป้าผุ่นลงตามมาละสาธ
สาธุสาธุสาธุโอ้ย อืมุ
สาธุอ่ะ
เอา
ตัวแรกครับ มาแล้วครับ ปู่เทพนิมิตแห่ง
เลขเก้า
วัดป่าเทพนี่ครับให้นะครับเป็นเลขเก้านะครับเนาะ
เลขเก้า
เป็นเลขเก้าครับเม็ดเดียวไม่ต้องเก้าเป็นหกหกเป็นเก้าครับเก้าก็คือเก้า
แม่น
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุเอา
อ่ะ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายปู่เม็ดเดียวปู่ อย่าให้สับหน้าสับหลัง ให้ตรงๆปู่ อย่าให้ผิดอย่าให้เพี้ยนอย่าให้เคลื่อน แม้แต่แต้มเดียวปู่ สาธุสาธุอย่าให้แปดหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่งหกเป็นเก้าเก้าเป็นหกแปดเป็นสามสามเป็นแปดจะให้ตอนไหนก็หยิบใส่มือลูกมือหลานนะปู่สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตัวสุดท้ายจริงๆครับ ตัวสุดท้ายจริงๆ อ่ะ จะเป็นเก้านะครับ เป็นเลขหกครับ เป็นเลขหก เก้าหกครับเก้าหกเม็ดเดียวจริงๆ ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับเนาะไปพิจารณา เก้าหก เม็ดเดียวครับสาธุสาธุให้ออกตรงๆจริงๆนะปูเด้อ อ่ะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งมื่อนี้นะครับเนาะ ปู่ก็ให้เลขจากองค์ปู่ และก็ให้จากไหปู่ ผมก็จะให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดู ถ้าหากว่ามันตรงจิตตรงใจก็ว่ากันไปถ้าหากไม่ตรงจิตตรงใจ กะเลือดผ่านนะครับ สิมาโค้งแรกหรือโค้งที่สองการลองนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ อ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาลุ้นเลขธูป นะครับเนาะ เลขธูป เอาละครับตัวแรกปรากฏแล้ว
เจ็ดเข้ามาแล้วบ่เจ็ด
เป็นจังไงสับเปลือตัวแรกนะ
เจ็ดเจ็ดเข้ามาแล้ว
มาเจ็ดแล้วใช่ไหม
ใช่
อืมครับ มาเจ็ดแล้ว เดี๋ยวนะ
<laughs> เรียกว่าเจ็ดสามแปดอีกนะ
โอ้อันนี้มาเจ็ด แต่ว่า เลขที่ปรากฏตรง ตรงองค์ปู่ รู้สึกว่าจะเป็น
หรืออะไร
อ่าเจ็ดแปดหกหรือเปล่า เจ็ดแปดหกนะเจ็ดแปดหก ส่วนฝั่งนี้จะเป็น เลขสามตัวกัน เห็นเป็นห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดแปด อ่ะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเนาะว่า ตัว ฟากตัวที่สองจะเป็นอะไรครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกเป็นเลขเจ็ดครับส่วนตัวที่สองอือครับ นี่แหละครับวันนี้อ่ะ ผมกะได้มาจุดเองนะครับเนาะจุดเองขอเองเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับ แต่ผมมีความรู้สึกว่าตอนนี้อือครับ ลมพัดมาฟรีวีเย็นสบายสบายแล้วครับท่านผู้ชมครับแสดงว่า ปู่เทพนิมิตนะครับเนาะและกะ ท้าวเวสครับ เห็นไหมครับ คิดว่า ท่านมีความเมตตาแน่ครับงวดนี้ครับ สาธุสาธุเอาละครับตัวที่สอง
เลขแปดเลขสองบ่
หัว หัวเริ่มโผล่หรอเป็นไงซับเลย
ว่าเลขแปดกับเลขสองเอา
ไปดูใกล้ๆสิตัวไหน อ่า เจ็ดอะไรครับ เดี๋ยวว่าเจ็ดแปดนะถ้าเจ็ดแปดนี้แสดงว่าตรงกับ ที่ปรากฏตรงองค์ปู่เลย องค์ปู่นี่เห็นชัดเจนก็คือเจ็ดแปด เอาล่ะครับถ้าออกเจ็ดแปดก็แสดงว่า ตรงกับ ราวนมปู่ อ่ะ
เออ
หรือเป็นสอง
สองว่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับปู่จะให้คิดว่าเป็นสอง
อืม
เจ็ดสองอะไร เอาละครับ เห็นแต่หัวขึ้นมาแล้วครับเห็นแต่หัวขึ้นมาวันนี้เลขธูปปรากฏชัดเจนมากครับชัดเจนจริงๆ
อื ม
อ่า สาธุสาธุปู่ สุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ยสองจริง
นี่แหละครับ เป็นปู่เทพนิมิตนะครับเนาะเข้ามาทั้งหมด สิบงวดซ้อนครับงวดที่สิบเอ็ดจะเป็นตัวไหนนั้นครับ ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะครับเนาะมีทั้งโค้งแรก และก็โค้งที่สองซึ่งโค้งแรกนะครับเนาะซึ่งโค้งแรกผมได้มาเฮ็ดพิธีแก้บนและก็ได้นิมนต์หลวงตาครับ ให้มาจุดธูปให้ครับ อ่า โค้งแรกเป็นตัวไหนนั้นครับก็ให้ลองไปเปิดเบิ่งเอาเนาะครับเนาะโค้งแรก วัดป่าเทพนิมิตครับ เป็นยังไงตัวที่สองโผล่หรือยัง
เป็นสอง
เจ็ดสองหรือเจ็ดสามน่าจะเป็นเจ็ดสองเนาะ
คิดว่าเจ็ดเจ็ดสอง อืม
เอาละครับท่านผู้ชมครับ น่าจะเป็นเจ็ดสองนะครับ
ใช่ใช่
อืม
เจ็ดสอง
เหลือแค่ตัวสุดท้ายนะครับเนาะเหลือแค่ตัวสุดท้าย อ่า แก้วเลขธูปไม่เสร็จไม่หมดครับผมจะมาสรุปตัวเลข สำหรับโค้งที่สองให้ท่านผู้ชมได้นำไปพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ สาธุสาธุ ป้าดผลเลขยังปรากฏอยู่หมองเล่านมปูครับผลเห็นชัดเจนทีเดียวครับแปดหก เจ็ดแปดหกครับเจ็ดแปดหก อ่า เลขสวยงามทีเดียวนะครับเนาะเจ็ดแปดหก ส่วนฝั่งซ้ายมือที่ผมเห็นชัดเจนก็คือเจ็ดแปดครับหรือว่าห้าเจ็ดแปด อ่ะก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาครับจะเอาฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายหรือจะเป็นเลขธูป
เมื่อไรบ่
การลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ
เมื่อไร ครับผม ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับ ตัวที่สองโผล่เนี่ยครับ มาแล้วครับโอ้ยปูคือให้ชัดเจนเลยตัวที่สอง ตัวที่สองก็เป็นเลขสอง เจ็ดสอง เหลือแค่ตัวสุดท้ายนะครับเนาะเหลือแค่ตัวสุดท้าย ตอนนี้สับเรือก็ นั่ง รอนะครับเนาะรอลุ้นเลขธูปครับ ว่าจะเป็นเจ็ดสองอะไรครับท่านผู้ชมครับ
อืมมาเร็วขนาดนั้น จันทิน มาเร็วขนาดเร็วบาทนี่เอ้า
โอ้ไม่เร็วแสดงว่าล่ม
อืม
ตอนนี้พัดมาวีวี
ว่าก็จะโชคที่ดิ
อ่าครับ ปกติแดดจะร้อนเนาะ แต่วันนี้พอมาถึงแดดกลับ ไม่มีครับท่านผู้ชมครับ
อุ้ย
มีก้อนเมฆ
ตัวเนาะ
มีก้อนเมฆมาบังสนิทเลยครับ ป้าแสดงว่ามื้อนี้ครับ ปู่เพิ่นอาจสิลิโตนนะครับเนาะย่านฮ้อนเพิ่นก็เลยบ่ให้มีแดดแล้วครับมื้อนี้ครับ ภรรยาสัปเหร่อกะมานำแล้วครับ มาลุ้นนำกัน มาขอโชคขอลาภนำกันแล้วครับเพื่อสิให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาเนาะครับเนาะ เอาละครับตัวสุดท้ายมาหรือยังสัปเหร่อมาหรือยัง
ยังกำลังหัวหัวกำลังโผล่
หัวโผล่ใช่ไหม
เออหัวกำลังโผล่นี่
ตัวไหนเนาะคือหัวโผล่
ฮะ
ตัวเลขสองคือใหญ่เลย โอ้ยเห็นบ่
อีหยังวะ
เจ็ดสองยังคือเป็นแนวนั้นวะ
คือมันต่อกันวะ
นั่นที่ละ
เจ็ดสองสามบ่ หรืออย่างวะนั่นนั่นนั่น
จังหวะ หรือสิเป็นเจ็ดสองอีหยัง
คือคือคือมันต่อกันเนาะมันต่อกันนะ
โอ้
หัวต่อกันเลยนะ
นั่นที่ละ
เออจะเป็นสี่บ่
ลมพัดมาละสับปะเลอเลย ไอ้ชะ ลมพัดมาวีวีละแสดงว่าเพิ่นต้องให้ละ ปาดหรือว่าฝนสิตกบ่ตกนะ
อืม
โอ้ยครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย
อืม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 มาแล้วมาแล้ว
ลมพัดมาละลมพัดมาละ
หัวเริ่มโผล่แล้ว
หรือจะเป็นเลขศูนย์หรือเปล่า ตัวสุดท้ายเป็นเลขศูนย์ไหม
บนเนี่ยเด้อ บนเนี่ยอาจจะเป็น
ไม่เลขศูนย์ก็เลขเก้าหรือเปล่า
นั่นแหละ
โอ้เจ็ดสองอะไรครับท่านผู้ชมครับเจ็ดสองอะไรครับ
ยังว่า นั่นแหละนั่นแหละอ่า
สาธุสาธุตรงๆเด้อปูเด้
สาธุเด้อปุ้ยให้โชคตรงๆเด้
อ อืม
อ
หรือว่า
ไอเอฟซี
จะเป็นเลขเก้าหรือว่า
ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศเขาลือเขาซาเบิ่ง
อืมอาจจะเป็นเลขต่างประเทศก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา
หรือเป็นเลขหก อุ้ยเลขหกเจ็ดสองหก
ใช่ไหมล่ะ
น่าจะใช่
ไม่ใช่ศูนย์หรอ
น่าจะใช่เจ็ดสองหกจริงๆเจ็ดสองหกเจ็ดสองเก้าก็ได้
เอ้า
มาเอาละครับเริ่มชัดเจนขึ้นเลยละครับปูเอ้ยปู
โอ้ย ไม่จะจดได้
ให้เขาตัวนี้กับตัวนี้เด้อปูเด้อ อย่าให้เขื่อนเด้อปูเด้อสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะ ตอนนี้เมฆก็ดำทะมึนมาแล้วครับสงสัยฝนจะตกแรงนะครับวันนี้ครับ อือหือ อ่ะอย่าฝ่าตกเด้อจังไดครับขอให้ ได้เห็นธูปตัวสุดท้ายของปู่ก่อนเอาละครับลมพัดวีวีมาแล้วไหมสับเปลือไหม
อืมจะหมดแล้วจะหมดแล้วหมดแล้ว
มาแล้วไหมแล้วไหมแล้วครับท่านผู้ชมครับมาแล้วควันขโมงแล้วครับ
โอ้ย
เลขอะไร เลขหก เจ็ดสองหกเอาละครับเจ็ดสองหกหางเดียวนะครับเนาะอ่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมมักหกเอาหัวขึ้นกะเป็นเก่ากะได้ครับ
แมน
ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมสินำไปพิจารณานะครับผมกะเห็นตัวไหนก็พูดไปตามนั้นนะครับ
ใช่ใช่
อ่าไม่ได้จินตนาการเองนะครับเนาะ
แมน
อ่ามาขอ
หกอีหลี
หกหรือห้า
หกจริงๆอืม
ไม่ใช่ห้าบ่
หก
หกเนาะ
เออนี่หกเลยหก
อืมครับ
มาเนี่ยเออ
เจ็ด สอง
หก
หกครับท่านผู้ชมครับ
อืม
แต่ว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ก็พอพอที่จะมองออกได้ว่าเป็นหก อืมเจ็ดสองหก ป่ะมันนี่คือมา เห็นเลขปรากฏหลายตัวแท้ ก็ต้องเสนอไปหมดแหละครับเพราะว่ามันก็ ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมสินำไปพิจารณาเนาะ เฮากับบ่ฮู้ว่าสิเป็นตัวใด อันนี้เจ็ดสองหกครับ เนื่องจากเมื่อคืนนี้ ฝันครับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไม่รู้ล่ะมาสะกิดให้เข้ามาหาปู่ปู่ว่าจะให้เลขปรากฏตรงองค์ปู่ก็เห็นอย่างนี้ครับ เห็นจริงๆนะครับเนาะที่องค์ปู่ครับ ที่เห็นครับฝั่ง นี้นะครับเนาะฝั่งซ้ายมือที่เห็นก็เป็นเจ็ดแปดหกครับ เป็นเจ็ดแปดหก
เจ็ดแปดหก
อ่า
ข้าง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 หน้าอก
ส่วนฝั่งนี้ ใช่ฝั่งนี้เป็นเจ็ดแปดหกส่วนฝั่งนี้เป็น
เออ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดฝั่งซ้าย
ห้าเจ็ดแปด
อืมฝั่งซ้าย
ที่มันตรงกันก็คือเจ็ดแปดนี่แหละ เพราะว่าฝั่งนี้เป็นเจ็ดแปดหกฝั่งนี้เป็นห้าเจ็ดแปด มันก็เลขไม่ไกลกัน อยู่ใกล้ๆลงมาละสับเลยไหม
โอ้ชุดลงแห้งครับ
ส่วนเลขธูปครับเลขธูป ก็มีเจ็ดครับแต่ว่าเป็นเจ็ดสองหกนะครับเนาะ เจ็ดสองหก อ่ะอาจจะไปต่างประเทศกันเลยครับเลขธูปครับเจ็ดสองหกนะครับเนาะ
แม่
ส่วนเลขจากไหครับเม็ดจริงๆครับก็คือหกเก้า หกเก้าเนาะเนาะตามนี้แหละครับ หากว่าท่านผู้ชมเห็นแล้ว ก็ให้แคปหน้าจอไว้เนาะเนาะ มักตัวใดก็ให้ลองนำไปพิจารณาครับ ให้นำพิจารณาดูเพราะว่าเลขมันอาจจะหลายตัวนะครับ หลายตัว ส่วนเลขสามตัว อ่าท่านผู้ชม จะไปตัดเล่น ตัวที่เหมือนกันก็คือเจ็ดแปดนะครับเนาะเอ้าเอาสิ มันจะได้ไม่หลายตัวครับเนาะ จะได้ไม่หลายตัว เอาเป็นฝั่งนี้เจ็ดแปดหกครับ เจ็ดแปดหกฝั่งนี้ เป็นเจ็ดแปดไปเลย เจ็ดแปด อ่ะฝั่งนี้เป็นเจ็ดแปดนะครับเนาะ ส่วนเลขธูปก็เป็นเป็นเจ็ดสองหกนะครับเนาะเจ็ดสองหกส่วนเลขปิงปองครับ ปิงปองจาก ไอ้เม็ดเดียวครับก็คือเก้าหกครับเก้าหกมันก็ตรงไป หายตัวสุดท้ายนะครับเนาะให้ท่านผู้ชมครับ จงโชคดีนะครับให้สมหวังสมหวังหน้างวดที่สิบเอ็ด ขอให้ปังๆรวยๆกันทุกคนนะครับวันนี้ผมชินบาร์เบอร์พร้อมกับสัปเหร่อขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ